แล้วตอนนี้ทางเพจของเรานะครับ ก็ได้สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการแล้วคือ Pay to Win Top Up นะครับที่จะมาสนับสนุนในการเติมเกมในราคาถูกนะครับให้กับผู้ชมสามารถเติมเกมได้ในราคาที่ถูกลงด้วยระบบอัตโนมัติและรวดเร็วทันใจภายใน 1 นาทีทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมในราคาถูกอย่าลืม Pay to Win สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับตัง TVNG นะครับและเราจะมารีวิวในส่วนของนักพจน์อธรรมนั่นเองนะครับผมโดยผมจะเริ่มจากการรีวิวนักพจน์อธรรมที่ใช้พัดนะครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสกิลกันครับท่านผู้ชมฮะ โดยสกิลเนี่ยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยคลาสหนึ่งเนี่ยผมจะอัพเป็นทางด้านพิทักษ์กลุ่มไว้นะครับแล้วก็พลังพูดคุ้มครองนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันจะเพิ่ม def ให้เรานะครับแล้วก็เพิ่ม def ให้สมาชิกภายในตี้ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ย มันจะเพิ่ม มันจะเอา MP ที่เรามีเนี่ยนะครับมาเป็น barrier ในการป้องกันตัวเองนะครับผมซึ่งมันจะ combo กับค่า status ในส่วนของค่า INT นะครับเพราะว่าค่า INT เวลาที่เราอัพ INT เนี่ยมันจะได้ค่า MP ที่สูงนะครับผมและทำให้ตัวละครของเราเนี่ยถึกขึ้นนั่นเองนะท่านผู้ชมมาครับเดี๋ยวเรามาดูของสกิลในส่วนของคลาสหนึ่งกันนะครับว่าเป็นยังไงท่านผู้ชม นะครับกัดก่อนนะครับผมพัดก่อนวิญญาณนะครับอันนี้จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับพัดนะครับผม 50% เลยอัพเต็มนะครับผมเป็นสกิล mastery อย่างที่ผมบอกไปในหลายๆอาชีพนะครับผมสกิลต่อไปครับหอกอัคคีเนาะอันนี้จะสร้างเผาไหม้4 วิครับผมและอันนี้จะเป็นการผลักนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการระเบิดนั่นเองนะครับต่อเนื่อง3ฮิต3ตัวนะสกิลค่อนข้างกว้างด้วยนะครับผมไปครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคลาสหนึ่งเนี่ยนักพจน์เนี่ยสกิลเป็นประมาณไหนครับท่านผู้ชม โอเคขอปรับสกิลก่อนผมตั้งไว้แบบ จางๆเลย มา เนี่ยครับ เนี่ยสกิลของนักพจน์นะครับเท่ ไกล แล้วก็กว้างนะครับแต่มันจะมี motion การไล่นิดหน่อยนะครับในส่วนของคลาสหนึ่งนะมันจะมี motion แบบ เหมือนไล่นิดนึงเนี่ยสกิลเนี่ยนะครับนะไอสกิลกัมปนาตเนี่ยระเบิดเนี่ยตุ้มตามตุ้มตามเนี่ยนะครับไม่ใช่กัมปนาตถล่มปัตตภีนะครับ มันแรงนะ3ฮิตนะกว้างด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า มันจะมี motion การไล่นิดนึงครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลในส่วนของนักพจน์พัดอธรรมคลาสหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของคลาสสองกันนะท่านผู้ชมครับ คลาสสองนะครับก็จะเพิ่มสกิลในส่วนของเพลิงพระการไปนะครับนะตรงนี้นะครับเมฆดำติดบอร์ดนะครับผมเมฆดำทำให้ติดบอร์ดเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการเผาไหม้นะครับผมอัศนีบาทนะครับแล้วก็ พิภพนรการนะโหชื่ออ่านโคตรยากนะแต่ละสกิลนะครับผม นะครับแล้วก็สกิลที่ผมอัพเต็มนะครับจะเป็นในส่วนของเคล็ดลับวิชามารนะครับตรงนี้จะได้ ATK 30% นะครับส่วนที่เหลือผมไม่ได้อัพนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสกิลของคลาส2เนี่ยเป็นรูปแบบประมาณไหนนะท่านผู้ชม มาดูกันนะท่านผู้ชมฮะนี่จะเป็น skill ของคลาส2นะครับ เริ่มไกลแล้วเริ่มไกลเริ่มกว้างด้วยแล้วก็เริ่มแรงนะเท่ด้วยนะท่านผู้ชมนักพจน์นี่มันเท่จริงๆนะพจน์ธรรมเนี่ยผมว่ามัน ค่อนข้างเท่ครับ skill ก็กว้างด้วยครับแรงด้วยแต่มันอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรเราเป็นนักเวทอ่ะมันก็ต้องไล่นิดนึงมาโอ้โหนักเวทถ้ามึงเป็นนักเวทที่เก่งถึงขนาดไม่ต้องไล่นะมันก็เก่งเกินมันจะเก่งไปนะทั้งกว้างทั้งแรงและเร็วมันจะเก่งไปมันอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่มันก็ยังถือว่าเร็วอยู่ท่านผู้ชม มันยังเร็วอยู่แต่เรื่องความกว้างแล้วก็ damage เนี่ยไม่เถียงเลยอาชีพพจน์นี่มันเก่งมากๆนะท่านผู้ชม นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ skill ของคลาส2นะครับผมเดี๋ยวรอดูเวลาที่เราแบบเปิด bot เรายัดแบบทุก skill ทุกสายไว้นะจะเป็นประมาณไหนนะครับมา ยัดแบบทุก skill เลยผมจะเอา buff นะขึ้นช่องแรกๆให้มัน run แรกๆก่อนนะครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่า ตัวของ skill ทั้งหมดเนี่ยเวลาที่เรา run เนี่ย จะออกมาเป็นรูปแบบไหนท่านผู้ชมมาครับ ให้มันไล่ cooldown ให้เสร็จก่อนนะครับรี cooldown ให้เสร็จก่อน โอเคนะครับมาดูกันว่าเวลา bot เนี่ยแบบ2อาชีพไม่ใช่แบบ2อาชีพแบบคลาส1คลาส2เนี่ยในส่วนของพัดอาธรรมเนี่ยเป็นแบบไหน มาดูครับ โอ้นะ skill ไม่ธรรมดานะมันก็ ปึงปังปึงปังอยู่ดูดิโอ้โห skill มันเร็วอะเอาง่ายๆอะ มันก็เร็วอะถึงมันจะไม่ได้เร็วเหมือนพวกนักธนูหรือปลาดาวที่กดปุ๊บออกปั๊บเลยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเร็วอยู่อะแล้วมันกว้างอะมันแรงด้วย คือการฟาร์มแบบเนี้ยที่มันมี2ชั้นอย่างเงี้ยนักพจน์ค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าต่อให้มันจะกด skill ที่ชั้นล่างก็ตามอะแต่ถ้า damage มันสามารถ one hit ได้นะมันโดนบนโดนล่างนะครับ มันฟาร์มได้2ช่องอะทุกคนสำหรับอาชีพนักพจน์นะผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผม แต่สุดท้ายแล้วก็สุดแต่ใจจะไขว่คว้าครับใครชอบเล่นอาชีพไหนก็ลุยครับผมก็มาแค่แนะนำให้ดูคร่าวๆว่า skill มันเป็นประมาณนี้นะครับที่เหลือมันก็แล้วแต่ความเท่ความชอบของแต่ละท่านนะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมตัง TVNG นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงใครที่ชื่นชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมส่วนในคลิปหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นนักพจน์ไม้เท้าอธรรมนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันครับ bye ครับ see ya see you again next time.